สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว ชาจิ้นจุนเหมยนะครับ jin jun mei ชาตัวนี้ ผมชอบดื่มมากนะครับแล้วก็ เป็นตัวแรกที่ ได้ชิม รสชาติ จากเถ้าแก่คนหนึ่งนะครับ ก็ได้กินแล้วก็ติดใจ อยู่ได้ประมาณ ปีสองปีครับ ก็ หาซื้อมากินเองทีนี้ครับ ผมจะ ชงทั้งหมดสามน้ำนะครับ ก็จะรีวิว แต่ละน้ำรสชาติเป็นยังไงนะครับ ชาตัวนี้ ลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ มันจะเป็นขุยๆหน่อย ตัวชานะครับ ครับผมก็จะเริ่มชง นะครับ ชาตัวนี้ใช้อุณหภูมิอยู่ประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้า องศานะครับ ตอนแรกผมก็จะอุ่นอุปกรณ์ก่อนนะครับ ก็เอามาอุ่นให้หมดเลยนะครับ ก็จะล้างอุปกรณ์ทุกชนิดนะครับที่ใช้สำหรับดื่มนะครับ ตัวนี้จะเป็นแก้วที่ผมจะเตรียมไว้ ชงสำหรับ ดูน้ำนะครับ ดูสีของน้ำชา ทั้งหมดสามน้ำ นะครับ ครับการดื่มชาของผม ก็ ก็จะดื่ม วิถีชีวิตของคน ที่ไม่เคยดื่มชาไม่เคยชง ก็จะชงแบบกินแบบบ้านๆนะครับ ก็เขย่าก่อน แล้วผมก็จะมาดม หอมมากครับ กลิ่นหอมเหมือนน้ำผึ้งนะครับ หอมเหมือนน้ำผึ้งนะครับตัวนี้ น้ำผึ้งดอกไม้ ในป่านะครับ ตัวนี้นี่น้ำแรกสามารถดื่มได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นชาอ่อนอยู่แล้วนะครับ ก็จะทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ วินาทีถึง สี่สิบห้า วินาทีนะครับ
A few moments later.
ครับพอครบ สี่สิบห้า วิแล้วผมก็จะใช้ตัวกรองนะครับ การกรองแล้วก็ ดิน ครับเมื่อรินเสร็จแล้ว น้ำแรกเราก็จะได้ประมาณ นี้นะครับ สีสวยนะครับ สีเหลืองอำพัน สวย ผมก็จะขออนุญาต ดื่มชิมในน้ำแรกแล้วก็จะบรรยายรสชาติ ให้ท่านผู้ชม ฟังนะครับ หอมครับ ตัวนี้ดื่มง่าย ไม่ไม่ฝาด หอมหวาน ติดลิ้น ติดลำคอนะครับ หวานมาก ไม่ไม่ถึงกับว่ามากเกินไปนะครับ หอมหวาน ใช่ครับ หอมหวานประมาณนี้ หวาน อืม ใช่ หวานและกลมกล่อมนะครับ ติดลิ้น ดื่มแล้ว รสชาติ รสชาติดีครับ ไม่มีกลิ่นของความเป็นชานะครับ มันเหมือนกลิ่นเหมือนดอกไม้มากกว่าครับ เหมือนเหมือนน้ำผึ้งดอกไม้ประมาณนี้ครับ ใช่ครับ โอ้ อร่อยครับผม ผมขออนุญาต ดื่มให้เสร็จใน ในในน้ำแรกนะครับ แล้วเดี๋ยวดื่มเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะกลับมาใหม่ครับ ครับหลังจากที่ผมดื่ม ในน้ำแรกเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการชงในน้ำที่สองนะครับ น้ำที่สองเราก็จะรออยู่ประมาณ สี่สิบห้า วินาทีจนถึง หนึ่ง นาทีนะครับ
A few moments later.
เมื่อครบ หนึ่ง นาทีนะครับ ผมก็จะรินน้ำออกนะครับ รสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะบรรยายให้ฟังนะครับ ว้าว สีสวยนะครับ น้ำ ดูจากที่เทลงสีสวยมากครับ ว้าว น้ำสองจะเห็นได้ว่า สีเข้มกว่าน้ำแรกนะครับ เหมือนตัวชาเขาตื่นแล้วนะครับ ตื่นแล้วใช่ น้ำแรกจะ ใสๆ ออกใสๆนะครับ แต่รสชาติ รสชาติดีนะครับในน้ำแรก ผมก็อธิบายไปนะครับ ขออนุญาตชิมในน้ำที่สองเลยนะครับ อืม กลิ่นหอมนะครับ ว้าว น้ำที่สองกลมกล่อมกว่าเดิมนะครับ ใช่ครับ รสชาติเมื่อกี้เลย รสชาติเหมือนในน้ำแรก แต่เข้มข้นขึ้นนะครับ เอ่อ คาเฟอีน เหมือนไม่น่าจะมีนะครับ เพราะมันเป็นชาใบอ่อน นะครับ เหมาะสำหรับดื่มก่อนนอน หรือว่าดื่มตอนเย็นอย่างเงี้ยครับ ผู้หญิงดื่มได้ ผู้ชายดื่มดีนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ หวานติดลิ้นมากครับ หวานเป็นรสชาติที่ ที่อธิบายเปรียบเทียบไม่ได้ครับ เปรียบเทียบจากที่อื่นไม่ได้เลย ผม ไม่สามารถจะอธิบายเทียบกับตัวไหนได้นะครับ ต้องหาซื้อดื่มเองนะครับ <laughs> สำหรับคนที่ชอบดื่มนะครับ อ่า อ้าว หวานกลมกล่อมมากครับ ผมขออนุญาตดื่มน้ำใน กาที่สองนะครับ ขออนุญาตดื่มสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมจะกลับมารีวิวใน กาที่สามนะครับ ครับ กลับมาต่อในกาที่สามนะครับ ผมก็รอบนี้ผมก็จะรออยู่ประมาณหนึ่งนาทีสามสิบวินะครับ ขออนุญาตเทน้ำลง ปั้นชานะครับ เปิดออกมานี่กลิ่นหอมมากครับ ควันที่โพยพุ่งขึ้นมา ผม สัมผัสได้ถึงความหอม ของกาครับ ของควัน ของกลิ่นชา ยี่ห้อนี้ครับ jin jun mei ก็จะใช้เวลาในการ ในการให้ชา คายรสชาติออกมาก็ประมาณหนึ่งนาทีสามสิบวินะครับ
A few moments later.
ครับพอประมาณโดยประมาณหนึ่งนาทีสามสิบวิ ผมก็จะ รินชาออกจากตัวปั้นนะครับ ยังหอมเหมือนเดิมนะครับ เท่าที่ เทน้ำชาออกจากตัวป้านนะครับ กลิ่นหอมมากครับ หอมครับ หอมมากครับ สีครับ พอๆกับ พอๆกับตัวที่ที่สองนะครับ ใกล้เคียงกันครับ ตัวนี้จะ กาที่สามจะอ่อนกว่านิดนึงนะครับ แต่รสชาติ ขออนุญาต ชิมนะครับ กลมกล่อมเหมือนเดิมครับ รสชาติดีครับ ทานแล้ว รู้สึก ชุ่มคอนะครับ หวาน น้ำผึ้งดอกไม้ครับ ติดใจมากครับ ผม กิน เต็มกระป๋องผมก็ จะหมดแล้วนะครับ ผมก็เดี๋ยวก็ได้เวลาที่จะต้องไปซื้อนะครับ ชาตัวนี้ กลมกล่อมเหมือนเดิมนะครับ ครับผม ผมก็จะดื่ม อยู่ประมาณ สามกา สามปั้นชานะ สามน้ำนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้า ท่านใดจะให้ผมรีวิวชาตัวไหนนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมก็จะพยายามจัดหามา รีวิว ทุกชนิดนะครับ ที่ท่าน สนใจ อยากลองชิมอย่างเงี้ยครับ อยากรู้รสชาติชาตัวไหนเป็นยังไง ช่อง YouTube ผมก็ เพิ่งสร้างนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณอย่างยิ่งครับ ที่ท่านรับชมจนจบคลิปครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับผม